เฮ้ยเพื่อนมันตัวอะไรน่ะ ฉันก็ไม่รู้มันก็เลยสิเพื่อน ฉันก็ไม่รู้เลย ถ้าฉันไม่รู้ฉันนายก็ ฉันไม่รู้นายก็ไม่รู้สิ ฉันก็ไม่รู้นะชิบิดีดับดับดับเย็ดเย่ชิบิดีดับรีบรีบ พูดเหี้ยของมึงเนี่ย ชิบิดีดับดับดับเย็ดเย่ชิบิดีดับรีบรีบทุกคน กระทืบกระทืบมันโอ้ยแสงเลเซอร์ โอ้นี่มันแสงเลเซอร์ ชิบิดีดับดับดับเย็ดเย่ชิบิดีดับรีบรีบ อ้าวเฮ้ยมันมาซ่อมแล้วเนี่ย ไอ้ตัวซ่อม โอเคมันเราจะจัดการมันได้ นี่มันตัวอะไรน่ะ ชิบิดีดับดับดับยึดเย็ดชิบิดีดับเย็บเย็บชิบหายแล้วคุณมันมีสี่ตัว จัดการ โอ้ยดูเรายังสู้มันไม่ได้เลยนะเนี่ย เอามันจะมองไม่ดู ไม่นะจะแพ้เว้ย เอ้ยเอาอย่างนี้ใช่ไหม น้อยคงไม่ เรื่อย ว้าย ทีนี้แหละ ทีนี้แหละพวกมึงตาย ชิบดีเดบเย็ดเย็ดเย็ดชิบดีเดบรีบรีบ พูดเหี้ยอะไรของมันฟัง กูไม่ใช่กูอ่ะ ทีนี้เอากับมันเลยทีเดียวล่ะขนาดเรายังสู้มันไม่ได้เลยอาวุธเลยนะ อย่ามองหน้าฉันสิเฮ้ย เย้ กูไม่ได้แล้วใช่ไหม เย้ก็ให้เราจัดการมันได้เย้ ทำไมให้เราเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ ฉันก็ไม่รู้สิ อาจจะบอกแล้วว่าชิบิดีดบดบดเยชิบิดีดรีบรีบ โอ้ชิบหายแล้วมันมีหลายหัวเราต้องใช้อาวุธเหล่านี้แล้วสินะ นี่ฉันก็ไม่รู้สิ เย้ อ้า เร็วๆสู้มันไม่ได้เลย ชิบิดีดบดบดเยชิบิดีด เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ อะไรนั่น จะบอกนะว่า จะบอกนะว่านั่นคือ จะบอกนะว่านั่นคือ Cameraman อะ ชิบดีดบดบเยชิบดีรีบรีบชิบดี ชิบดี ชิบดี นี่นี่แกฟังยากจริงนะว่า Cameraman อะใช่เลย คุณนี่มันชื่อ Skibidi ผมไม่รู้จักเลยนะ จัดการมัน จัดการมันทุกคน อีมาดูดีกว่า เอ็ม กูจะสู้ได้ไหมครับเนี่ย นี่ขนาดเรายังสู้ไม่ได้เลยเราจะไปสู้อะไร ขนาด Cameraman ยังสู้มันขนาด Cameraman ยังฆ่าไม่ได้เลยแค่สองตัวเองอะ อะไร อะ อันนั้นมันอะไรอะ นั่นนะบอกนะ นั่นนะบอกนะว่านั่นคือดิสโก้แมน เฮ้ย เอซูวีมัน ว่าจะเอาไงกับเจ้า Skibidi ดีล่ะ เฮ้ยโอ้โหเป็นนักโคสเพย์ โคสเพย์จริงๆเลยถึงกูสไตล์ ชิบหายแล้วทุกคน เอ๊ะ ว้าวมันคงหมดไปได้แล้วสินะ ลืมไปจริงด้วยว่าแม่ทัพมันยังอยู่ ลืมไปได้ไงเนี่ยว่าอาจจะมีแม่ทัพก็ได้นะ แล้วกูล่ะ ฉันคือ คาเมล่าแมนบอส ฉันคือคาเมล่าแมนบอสไงล่ะ ผู้ที่มีชุดเกราะแบบ นั่นแหละ แล้วกูมีอะไรอีกไหม ไม่มีก็ เฮ้ เอาไผ่ไปแล้วเว้ย มาเลย ชิบดีโด ชิบดีโดเรียบเรียบ เอ้ยชิบหายไป ไม่หรอกกูสู้คนเดียวอย่างนี้กูตายดิเหี้ย กูไม่รู้จะไปสู้มันได้ไหมล่ะฉันดูหัดดูหน้ากูก่อน แล้วคนสุดท้ายคุณอยู่ไหนอะ ฉันก็คือหัวหน้านั่นแหละ ฉันก็คือหัวหน้านั่นแหละ นี่เปลี่ยนชุดเกราะสักหน่อย ชุดไอ้เท่ ไหนอะว่าสกิปปี้ฆ่าหัวหน้าฆ่าไปได้แค่หนึ่งยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเดียวแม่งโดนลุมตั้งขนาดนั้นกูบอกว่าแค่คนเดียวกูก็ไม่ไหวมึงก็ไม่หัดฟังกูเลย สกิปปี้โดโดโดเจ็ดเจ็ดชิบิดีรีบรีบ ที่อะไรกูไม่เข้าไม่รู้ด้วยจะกลับมาทุกคน ถ้าหัวหน้าบอกว่าพวกนี้มันจัดการง่ายไปผมก็เชื่อ มันจัดการจริงๆ จะต้องช่วยแกน่ะ ชิบดีดบดบดบเจ็ดเจ็ดชิบดีรอรีบนี่ โอเคจัดการมันหมดเลยเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรน่ะ นั่นนะบอกว่าสกิบดีดบดบดเจ็ดเจ็ดชิบดีรีบรีบ มึงอยู่ไหนของมึงเนี่ย ปัญหาเลยกูยังไม่รู้ ทุกคน โอ้ยนี่อะไรเนี่ย มา น้องเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย ผมไม่รู้ครับเหินน่ะ โอ้ยตัวคนนึงไม่รู้อีก ว่าไงเพื่อน ว่าไงพูดว่าไง เป็นไงบ้างช่วงเนี้ย ฉันจัดการ Skibidi ไปได้กองหนึ่งแล้วเพื่อนโอ้เหมือนฉันเลย ฉันกองหนึ่งเหมือนกันน่ะแต่ว่าฉันไม่เข้าใจไม่รู้ทำไมลูกน้องฉันช่วงนี้มันกาก ปกติลูกน้องมันเก่งไม่ใช่เหรอฉันรับ Skibidi หัวหน้ายังได้เลยมาแล้วตัวอะไรน่ะ Skibidi ชิบิดี ชิบิดี รีบเลย พวกเรามีแค่9คนมันมี18ตัวแหละ นายรู้ได้ไงก็แค่เห็นหัวกู ฉันก็เห็นกัน จะนอน กองส้วมฉันก็รู้แล้วแหละ เฮ้ยจัดการ ไม่ว่ายังไงฆ่ามันให้ได้ โอ้โหสห้าฆ่ายังไงล่ะ ใช่ช่างมันเถอะ รีบรีบ หัวหน้าฉันก็ต้องไปซ่อมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยกับเพื่อนหัวหน้า ห้าดำอะไรน่ะเฮ้ยไม่ใช่วันนี้หรอกนะ เพราะฉันมีรถถังนะ นี่จะเอายาแปลภาษาไปก่อน ไปเดี๋ยว เฮ้ยแกรถถังแกเก่งมากก็ไงนะ เฮ้ย ยาเป็นภาษาจีนนี่ว่า ทำไมมีแค่นั้นใช่ไหม คิงคอง หมาป่า เสือพวกเขาแค่นี้แหละ กระจอก กูบอกว่ากระจอกเนี่ยนะ เฮ้ย กูก็ต้องไปรักษาแล้ว เอาเสียสละห้องนี้มันดีจริงๆ ฮ่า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  ไม่ได้ดับดับดับเย็ดเย็ดไม่ได้รีบรีบ ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าไงเพื่อน ว่าไง ว่าแต่พวกเรามาทำอะไรกันเหรอ มาวิ